ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน ที่มาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ในวันนี้ทุกคนทุกท่าน การปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนา ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ถือว่าเป็นการเพิ่มพูนปัญญาเป็นพุทธบูชาอย่างหนึ่ง พุทธบูชาด้วยการเพิ่มพูนปัญญาจะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีสติปัญญา สติปัญญาของเรานั้นจะมีสองระดับด้วยกัน ก็ได้แก่โลกิยปัญญา ปัญญาแบบชาวโลก ปัญญาแบบชาวโลกเป็นอย่างไร ก็ปัญญาที่เกิดจากการศึกษา แบบชาวโลก ก็ได้แก่ปัญญาที่เราเรียนสอบระดับขั้นขึ้นไป ตั้งแต่ประถม มัธยม อุดมศึกษา จวบจนกระทั่งปริญญาโท ปริญญาเอก อันนี้คือโลกิยปัญญา เป็นปัญญาแบบชาวโลก เมื่อเกิดปัญญาอย่างนี้แล้ว เราก็ใช้ปัญญาแบบชาวโลกในการประกอบสัมมาอาชีพ ในการเลี้ยงชีวิต ในการใช้ อาชีวิตประจำวัน แต่มีปัญญาอีกอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสยกย่องสรรเสริญก็คือโลกุตตรปัญญา โลกุตตรปัญญาก็คือการรู้เท่าทันตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา ก็ได้แก่หลักไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจังก็คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของกายสังขารของเรา ให้พิจารณาว่ากายสังขารของเรามันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วมันก็พัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จากเด็กเป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่เป็นวัยชรา จากวัยชราก็ต้องตาย เมื่อตายแล้วก็จะต้องกลายเป็นธุลีดินอากาศ เป็นธาตุทั้งสี่ไป แล้วก็เป็นทุกข์ด้วยญาติโยมทั้งหลาย เกิดมาเนี่ยไม่เคยมีใคร มาบ่นให้ฟังว่าสุขจริงหนอ สุขจริงหนอ มีแต่คนมาบ่นให้ฟังว่าเป็นทุกข์จริงหนอ วันนี้ตลอดทั้งวันมีมาบ่นทั้งวัน คนนั้นก็ทุกข์เรื่องสามี คนนี้ก็ทุกข์เรื่องภรรยา อีกคนบอกทุกข์เรื่องทรัพย์สิน อีกคนบอกทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนหนังสือ สรุปแล้วทุกคนมีความทุกข์ทั้งนั้น ก็เป็นทุกข์ประจำตัวของเรา เพียงแต่ว่าเราจะทุกข์มากทุกข์น้อยเท่านั้นเอง อนัตตาก็คือความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่ของเรา ไม่อยู่ในอำนาจที่เราจะไปบังคับบัญชาได้ เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ถ้าหากว่าเราบังคับบัญชาร่างกายสังขารของเราได้ ก็คงไม่มีคนแก่ คงไม่มีคนตาย คงจะมีหนุ่มสาวเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด แต่นี่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาได้ นี่เรียกว่า โลกุตตรปัญญา เมื่อปัญญาอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วญาติโยมทั้งหลายอริยมรรคก็จะเกิดขึ้น ก็คือรู้เท่าทันยังกิเลสตัณหาอาสวะ ความดับแห่งกิเลสตัณหาอาสวะก็จะเกิดขึ้น เราก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ แต่ก็บริหารจัดการกายให้เป็นไปตามสภาวะ แล้วใช้กายนี้เป็นประโยชน์ในการสั่งสมบุญบารมีในทางพระพุทธศาสนา เพื่อมรรคผลนิพพานต่อไป ก็ขอให้ญาติโยมได้ใช้ร่างกายสังขารในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต วันนี้ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายที่มาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม จงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย อันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ